สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ สวยมากเลย โอ้ ไม่ธรรมดา นี่เป็นไงครับ ว้าโคตรสวยอ่ะท่านผู้ชม บอกได้เลยคำเดียวว่า สุดจริง โอ้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรแปะเลสครับไม่ซีเรียสนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็ว่าจะแปะนะให้พี่อันตัดแล้วก็แปะให้ แปะเลส อู้เป็นไงครับ เนี่ยภาพมันชอบเป็นอย่างนี้มากเลยอะ ภาพมันกระพริบไหม เป็นไหมท่านผู้ชม เป็นการอะไร ทำไมภาพมันกระพริบอ่ะ โอ้ได้แล้ว เป็นไงครับ สีจริงแล้วนะครับนี่ไม่รู้ว่าลงแลคเกอร์หรือยัง ถ่ายไปงั้นไม่ได้ภาพมัน อันนี้กระพริบไหม เป็นไง เป็นไงเป็นไงเนี่ย เออหือ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ สวยนะผมว่า เนี่ย สวยมากเลยอะ ชอบมากครับสีนี้ อ๋อ โอ้ช่างฉ่ำเหลือเกิน <laughs> รู้สึกแบบ มันชื่นใจนะสี ตรงนี้เดี๋ยวโปะเอ้ยเดี๋ยวแปะเลสเอาครับไม่เป็นไรเนี่ย โรยนะเห็นไหม แปะเลสเอาได้ครับ ดูดิ มันแบบ <laughs> มันแบบเงาแบบ ถ้ามองเนี่ยเห็นชัดนะครับ เห็นชัดมาก โชว์รอยเชื่อมครับ น่าจะแห้งแล้วนะ ตรงนี้ช่างน่าจะพ่นแล้วหรือเปล่าพ่นแล้วครับ สวยงามมากเลย ตรงนี้แปะเลสเอานะครับ ผมว่าจะให้พี่อันแปะตรงนี้ด้วยไง แปะมาถึงนี่แล้วก็มาตรงนี้อีก มองไงถึงมันเป็นแบบนี้วะ ต้องโดนแสงอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดูนะ เห็นไหม สวยเลยครับถ้าโดนแสงมันจะเป็นเหลือบ มันเป็นแบบขาวอมมุกอะขาวอมขาวมุกอะขาวมุกมุกอะ แบบมันจะขาวก็ไม่ขาว นะครับ สวยดีนะชอบชอบชอบ <coughs> สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไง ลงสีเสร็จแล้วนะ โอ้ <coughs> ใต้ท้องเป็นสีดำนะครับธรรมดา โคตรของโคตรเงา เงามากเลยท่านผู้ชม <coughs> ข้างในไม่ต้องพ่นนะครับ ตรงนี้เราจะเพ้น ตรงนี้ก็เพ้นเหมือนกันครับ <laughs> เพ้นว่า กรุณา แล้วก็ทำลูกศรมาชี้มาตัวนี้ครับกรุณาดันให้ถูกที่เดี๋ยวฝาท้ายพัง <laughs> กรุณาดันให้ถูกที่เดี๋ยวฝาท้ายพังนะครับ เนี่ยบางอู่อ่ะเขาไม่งอแล้วก็พ่นให้นะ บางอู่เขาถ้าอยู่อย่างนี้ก็พ่นอย่างนี้แล้วมันไม่โดนสีอ่ะอันนี้เขาช่างเขางอแล้วพ่นให้เห็นไหม เก็บงานได้ดีมากครับ เดี๋ยวมาเช็คกัน อันนี้ด้วยไหม เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็งอแล้วก็พ่นให้นะครับ เก็บงานได้สวยมาก ช่างแบงค์นะครับช่างแบงค์ นี่ก็แปะเลดหมดละ ผมใจผมมาเนี่ยแปะตรงนี้มาด้วย มันจะได้กบรอยเจียให้หมดครับ ดูรอยเชื่อมอ่ะเอา ดูเอาเองครับ สวยไม่สวย เกล็ดปลาครับ นี่อันนี้ก็เก็บแล้วนะ นี่ อันนี้ก็เก็บแล้ว สวยงามเลย มาแล้วเจ้าขุนทอง หลังจากไปทำเครื่องเสียงมาครับ โอ้สวยงามมากเลย ใจผมนี่ ชอบมากครับ สำหรับช่างแบงค์ พ่นได้ ดูสวยเลยครับ ฝาท้ายก็แปะเลดแค่ตัวนี้ครับ นี่ก็ตัวนี้ เฮ้ย สีน่าจะเหลืออยู่นะ ไม่รู้ว่าเหลือเยอะหรือเปล่าแต่ว่าผมบอกแกว่าเนี่ย ให้เน้นฝาข้างเพราะว่าตัวเนี่ยยังไงก็ต้องแปะเลดอยู่แล้ว ให้เน้นฝาข้างครับ เน้นฝาข้างเป็นส่วนใหญ่ นะครับ หัวก็โป๊เรียบร้อยไม่รู้ได้ดึงหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ดึงเลยครับนี่ โป๊อยู่ยังไม่ได้ดึง โป๊หมดละ <coughs> มันก็ลืมบอกแกว่าเอาติ๊กเกอร์ไว้ <laughs> ไม่เป็นไรซื้อมาติดใหม่ได้ครับ โป๊เรียบร้อยครับ เปื้อนมือไว้เนี่ย สวยงามเลย ทำสีได้สวยมากครับช่างแบงค์ แทบจะไม่มีที่ติเลยอะเรื่องสี เรื่องแบบการ สีมันเยิ้มหรือว่าอะไรเนี่ยดูเห็นไหมไม่มีเยิ้มเลยนะ ที่เห็นรอยนี้เป็นรอยเชื่อม ไม่มีที่ติเลยครับ เนี่ยดูดิ ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับรอยเยิ้มดู ไม่มีเลยนะไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีรอยเยิ้มเลยอะ สุดจริงๆครับช่างแบงค์ เอาเนี่ยผมรับประกันเลยว่าไม่มีรอยเยิ้มเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าลงแลคเกอร์หรือยังน่าจะยังนะครับมันยังเหมือนบางๆอยู่เลย ดูไม่มีเยิ้มเลยครับเนี่ยฝาข้าง เนี่ยดูเอาเองครับ ไม่มีรอยเยิ้มสักนิดเดียว นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับเนี่ย ประมาณนี้แหละสี ขาวประกายฟ้าครับเหลือบเหลือบฟ้าเห็นไหม มันจะมองเห็นฟ้าชัดอยู่นะ ถ้ามองเนี่ยขาวแบบขาวเลยอะ ถ้ามาอย่างนี้โอ้ฟ้าครับ ฟ้า โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้ ลาแล้วครับ